ลอดช่องปั่นเจ้าแรกของเมืองสุราษฎร์ธานีที่คิดค้นขึ้นมาของคนรุ่นใหม่ ได้รับการตอบรับจากลูกค้าเป็นอย่างดีค่ะ ไปกันที่ปากซอยการุณราษฎร์ สิบสาม ตำบลตลาดอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานี จังหวัดสุราษฎร์ธานี ที่นี่เขาบอกว่ามีร้านลอดช่องแปลกที่ไม่มีใครเหมือน ชื่อร้านว่าลอดช่องการุณราษฎร์ สิบสาม ร้านของคุณอภิสราสุขสม คุณอภิสราเล่าให้เราฟังค่ะว่า ที่ว่าไม่เหมือนใครก็เนื่องจากว่าเป็นร้านลอดช่องปั่น ปกติทั่วไปเราก็จะใส่ถ้วยใส่น้ำแข็งราดกะทิ แต่ที่ร้านมีให้เลือกเป็นลอดช่องปั่น สลิมปั่น โดยจะเอาน้ำกะทิกับน้ำแข็งลงปั่น จนน้ำแข็งละเอียดเข้ากับน้ำกะทิ แล้วก็จะเอาตัวลอดช่องเติมลงไป จากนั้นก็ปั่นอีกรอบเบาๆ ลอดช่องก็ละเอียดแล้วจากนั้นเทใส่แก้วใส่ท็อปปิ้งด้วยตัวลอดช่องอีกที หน้าตาก็จะออกมาประมาณที่เห็นนี้ค่ะ โดยสลิมปั่นก็ทำเช่นเดียวกัน แต่น้ำกะทิสลิมปั่นจะเป็นน้ำกะทิที่อบควันเทียนมาแล้วด้วย และท็อปปิ้งที่อยู่ด้านบนยังได้เพิ่มทับทิมกรอบลงไปด้วย เป็นที่ถูกใจของลูกค้าทุกเพศทุกวัยค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีลอดช่องแบบธรรมดาทั่วไปอีกด้วย ราคาเริ่มต้นที่ ยี่สิบ บาท นำกลับไปทานที่บ้าน ยี่สิบห้า บาทค่ะ
หนูคิดดูว่าหนูคิดว่าถ้าเอาสลิมมาปั่นลองลองดูว่าเราอยากแบบว่าเปิดตัวร้านปุ๊บอยากให้มีอะไรแปลกใหม่หนูก็เลยลองเอามาปั่นดูลองเอามาทำดูแบบดูหลายๆร้านเขาทำแบบไหนหนูก็เลยเอาลองมามิกดูว่าถ้าสลิมสูตรของเราเองแบบสูตรอบฟันเทียนของเราเองน้ำอบฟันเทียนลองเอามาปั่นดูกับเส้นแล้วก็ใส่ท็อปปิ้งอะไรแบบเนี้ยมันเข้ากันได้ไหมเวลาเปิดตัวไปปุ๊บก็คือลูกค้าก็ติดใจก็คือชอบ
สำหรับที่มาของร้านลอดช่อง ก็เนื่องจากว่าที่บ้านคุณพ่อคุณแม่ทำตัวลอดช่องส่งอย่างเดียว โดยไม่มีหน้าร้าน ทำมาแล้วกว่า ยี่สิบ ปี ทำส่งแบบว่าร้านดังๆในจังหวัดสุราษฎร์ธานีและต่างจังหวัดก็ส่งด้วยค่ะ และไหนๆพ่อแม่ก็ทำอยู่แล้ว คุณอภิสราก็เลยขอมาเปิดหน้าร้านเป็นของตัวเองค่ะ แต่เปิดแล้วก็อยากจะให้มันต่าง ก็เลยเป็นที่มาของลอดช่องปั่นสลิมปั่นลอดช่องไอศครีมที่นี่ก็อร่อยไม่เบาค่ะ แถมราคาถ้วยละ สี่สิบห้า บาทเท่านั้น สำหรับตัวลอดช่องกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท ถ้าเอากะทิด้วยกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท สลิมกิโลกรัมละ หกสิบ บาท พร้อมน้ำหวานกะทิกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท
ยังไงก็คือเริ่มแรกพ่อกับแม่ค่ะขายแต่สลิมก่อนไปได้สลิมมาจากสูตรสุพรรณก็คือว่าคุณน้าเขาให้สูตรมาปุ๊บพ่อกับแม่ก็ขายสลิมตรงซอยข้างๆค่ะและนี่เราก็รับลอดช่องตัวตลาดพ่อก็เลยตัดสินใจว่าเอออย่างน้อยลูกแบบอยากหางานทำให้ลูกพ่อก็เลยตัดสินใจว่ากวนลอดช่องกับแม่ก็เลยคิดสูตรกันสองคนพ่อกับแม่ค่ะก็เลยคิดสูตรกันมาแล้วก็มาได้จนถึงทุกวันนี้ก็ยี่ยี่สิบกว่าปีแล้วเราขายส่งมาตลอดแต่แค่หน้าร้านนะคะเบื้องหน้าร้านก็คือเพิ่งเปิดได้สี่เดือนเพราะปกติลูกค้าประจำเรามีอยู่แล้ว
ร้านนี้ขายวันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา หยุดทุกวันอาทิตย์เฉพาะที่ร้านค่ะ แต่ออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งจะขายทุกวัน สั่งได้ไม่มีวันหยุดค่ะ หรือโทรสอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง สอง แปด หก สอง สอง เก้า เจ็ด ค่ะ ดวงคำพินใจถ่ายภาพ สุนิสาแสงระวีรายงาน